ผมหมูหวาน Shop นะครับเต่าบินเชียงกง เอ ดี เอ็ม ของดีเมืองนนท์นะครับ วันนี้ก็พาน้องใหม่มาวิ่งสองคันครับ รายการสิบเซียนปีนี้ฝากผู้ชมทางบ้านเชียร์พวกเราด้วยเบอร์สามสิบสองนะฮะเราก็จะทำให้ดีที่สุดครับ รถคันแดงนี่นะครับเราทำมาใหม่ เป็นไทเกอร์นะฮะคานแปดสิบ diff lock หน้าหลัง winch สองมอเตอร์ครับ คันนี้ทำมาใหม่ พร้อมงานนี้เลยครับ ฝากติดตามด้วยครับ หมูหวาน Shop ก็ในเพจร้านผมก็ขายเข้าไปซื้อสินค้าหมูหวาน Shop บอกดูมาจากเพจ รายการสิบเซียนนี่เรามีส่วนลดให้เลยครับฝากติดตามหมูหวาน Shop ด้วยนะครับ